สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ ชื่อในเกมนูรินนะครับ
สวัสดีครับ ผมกรีน SQC ครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นรายการแรกในงานออฟไลน์นะครับ ที่จัดในประเทศไทยแล้ว
คนต่างชาติ นักกีฬาต่างชาติต่างๆ มารวมอยู่ในงานนี้ และคนอีกมากมาย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ดีและสนุกแน่นอนครับ
เป็นรายการใหญ่ที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ของจริง มันคือคนบุคคลที่มีโอกาสเป็นแชมป์ครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อว่าทีมที่มี mood and tone ที่ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งครับ และผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะทำให้พวกผมทุกคนทีมชาติไทยมีโอกาสเป็นแชมป์แน่นอนครับ
เพราะผมคิดว่าถ้าเตรียมความพร้อมมาดี เราน่าเป็นทีมที่ดีที่สุดครับ
มาเจอพวกเราได้ที่ไอคอนสยามกรุงเทพแล้วเจอกัน